คุณป้ามีปัญหาเคยไปทำคิ้วถาวรมาและไม่ถูกใจ เราก็เลยต้องปรับเปลี่ยนทรงคิ้วให้คุณป้าใหม่ ให้หน้าดูเด็กลงและดูสดใสขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเราตั้งทรงคิ้วใหม่ให้ก่อน แล้วเราก็ค่อยลบเปลี่ยนทรงให้ ตอนนี้ลบ เหมือนแทบไม่เห็นรอยลบเลยนะคะ วิธีลบของเราจะเนียนสวยเกินกับผิว เรามาดูผลงานความสำเร็จของเราค่ะ เห็นไหมคะ หน้าคุณป้าจะดูเปลี่ยน ดูสาวขึ้น ดูเด็กลงนะคะ สวย หน้าสดชื่น หน้าสดใสขึ้น เป็นคนละคนเลยค่ะ คิ้วสำคัญค่ะ อยู่ที่โงเ่เฮงนะคะ